สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกมลพัฒน์ ภุกเวชเลขที่ 18 อยู่ชั้นม.2/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงยานิสาวิเศษสมบัติเลขที่ 24 อยู่ชั้นม.2/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภธาสุรโชติเลขที่ 40 ชั้นม.2/1 ค่ะ
วันนี้กลุ่มดิฉันจะออกมารายงานเรื่องกระจกเงาและเลนส์ค่ะ ฝ้ายกระจกเงานูนมีหน้าที่อะไรหรอ
มีหน้าที่กระจายแสงจ้า
แล้วมันจะทำให้เกิดภาพยังไงเหรอฝ้าย
จะทำให้เกิดภาพเสมือนหัวตั้งที่มีขนาดเล็กกว่าวัตถุ นี่ไงเธอเห็นไหม
ใช่จริงๆด้วย ความจริงรถจะมีขนาดใหญ่ แต่พออยู่ในกระจกเลนส์นูนนี่ก็จะมีขนาดเล็กนะ
ที่ฉันอธิบายมาพวกเธอสรุปได้ว่ายังไงบ้างล่ะ
ก็กระจกเงานูนจะมีภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุไงล่ะ แล้วกระจกเงานูนกับเลนส์นูน มีความแตกต่างกันยังไงหรอ
เลนส์นูนนะ มันจะ เป็นจุดรวมเลนส์นูนมีหน้าที่รวมแสง นี่เธอเห็นไหม นี่คือแสงนะ นี่เมื่อมันผ่านเลนส์เข้ามา มันก็จะมาอยู่ที่จุดรวมแสง ส่วนกระจกนูนจะทำหน้าที่กระจายแสง นี่นะคือแสง เมื่อมันมากระทบกับกระจกทำให้มันสะท้อนออก กระจาย แล้วจากที่ฉันอธิบายมาพวกเธอสรุปว่าได้อย่างไรบ้างล่ะ
ก็เลนส์นูนมีหน้าที่รวมแสง ส่วนกระจกนูนมีหน้าที่กระจายแสงไงล่ะ
แล้วกระจกเว้าล่ะ
อ๋อกระจกเว้านะทำหน้าที่รวมแสง กระจกเว้าเขามักจะใช้ในการโกนหนวดนะ เพราะเวลาส่องใกล้ๆเนี่ยมันจะทำให้เห็นขนาดที่ใหญ่กว่าวัตถุ แต่เวลาเราส่องไกลๆมันจะเห็นขนาดที่เล็กลงแล้วก็กลับหัวอย่างนี้ไง
อ๋อ
จากที่ฉันอธิบายไปพวกเธอสรุปได้ว่ายังไงหรอ
ก็กระจกเงาเว้า จะเกิดได้ภาพจริงและเสมือนขนาดย่อและขยายขึ้นอยู่กับระยะทางของวัตถุไงล่ะ
แล้วเลนส์เว้ากับกระจกเว้าล่ะ
อ๋อเลนส์เว้านะมันจะทำหน้าที่กระจายแสง เวลาแสงเดินทางผ่านเลนส์เว้ามันก็จะกระจายออกอย่างนี้ไง แต่ส่วนกระจกเว้า เวลาแสงผ่านกระจกเว้ามันก็จะทำหน้าที่รวมแสงไงล่ะอย่างนี้ จากที่ฉันอธิบายไปพวกเธอสรุปได้ว่ายังไงหรอ
ก็เลนส์เว้าจะทำหน้าที่กระจายแสง ส่วนกระจกเว้าจะทำหน้าที่รวมแสงจ้ะ ใครรู้บ้างว่าขวดแก้วเป็นเลนส์นูนหรือเลนส์เว้า
เลนส์เว้า
ฉันว่าเลนส์นูนนะ
ใช่จ้ะ เลนส์นูนดูจากขวดแก้วจะมีรูปทรงโค้งๆ จะเหมือนแว่นขยายนะจ๊ะ
และมันทำหน้าที่รวมแสงหรือกระจายแสงเหรอ
ทำหน้าที่รวมแสงจ้ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาขวดแก้วไปทิ้งไว้ในป่าจะเกิดอะไรขึ้นหรอ
ก็เมื่อแสงอาทิตย์ผ่านเลนนูนนะจ๊ะ ก็จะถ้าเกิดมีกระดาษแห้งหรือ ใบไม้แห้ง เมื่อแสงอาทิตย์ผ่านเลนนูน ก็จะทำให้ใบไม้เนี่ยเกิดไฟเผาไหม้ได้นะจ๊ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ